ดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับ Tarot ho99 คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีเมษนะ เราจะมาดูกันว่า ชีวิตคุณในช่วงเดือนเมษายน 2564 เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เราจะมาดูทั้งสถานการณ์ทั่วไปงานเงินสุขภาพ แล้วก็ในเรื่องความรักนะ เราจะดูสำหรับคนโสด คนมีคู่ แล้วก็คนที่ สถานะไม่ชัดเจนหรือว่าคนที่มีประเด็นเรื่องความรักนะคะต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถทำนายให้มันตรงกับคุณแบบเป๊ะๆได้ให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อย่าอินจนเกินไปสถานการณ์อาจจะมีสลับกันเกิดขึ้นได้เอาละค่ะเรามาเริ่มดูสถานการณ์โดยทั่วไปโดยรวมของชาวราศีเมษในเดือนเมษาเดือนเกิดของคุณก่อน ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ขออนุญาตจับไพ่ให้กับชาวราศีเมษ10 ใบนะคะ ไพ่ใต้สำรับนะสำหรับชาวราศีเมษขึ้นมาเป็น Queen of Pentacles เรามองว่าคุณกำลังโหยหาในเรื่องของเงิน หรือว่าต้องการที่จะเก็บออมในเรื่องเงิน และก็คิดมากในเรื่องของการเงินเลยแหละ สถานการณ์ตอนนี้ของคุณนะ คุณพยายามมากเลยที่จะพยายามสร้างเนื้อสร้างตัว พยายามที่จะเก็บหอมรอมริบในเรื่องของการเงินค่ะ เพราะว่าสภาวะจิตใจของคุณนะสำหรับชาวราศีเมษเนี่ย คุณจะค่อนข้างคิดมากในเรื่องของการเงินฟุ้งซ่านเลยแหละ เพราะว่าเหมือนมีค่าใช้จ่ายอะรอไว้สำหรับคุณอยู่แล้ว คุณค่อนข้างกังวลใจเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่ก่อนเลยละกัน แล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้คุณฟัง Temperance ไพ่อดีตได้2เหรียญนะคะ2เหรียญ2ไม้เท้า The Hierophant 1เหรียญ1ถ้วย7ดาบ แล้วก็ The Wheel เอาละค่ะสถานการณ์ทั่วไปของคุณนะ เรามองว่าเรื่องการเงินเนี่ยสำหรับชาวราศีเมษนะ เอาเรื่องการเงินก่อนเลย เรื่องการเงินเนี่ยเรามองว่าคุณเองเนี่ยค่อนข้างกดดันตัวเองเลย เพราะว่าขึ้นมาเป็น8เหรียญเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะคาดหวังในเรื่องของการเงินมากๆ แล้วก็คิดมากเลยแหละในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องเงิน ในตอนนี้คุณอยากให้การเงินของคุณเนี่ยมันกลับมาคงที่คงวาหรือว่ากลับมาดีเหมือนเดิม แต่ทีเนี้ยสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันดันขึ้นมาเป็น2เหรียญนั่นหมายถึงต่อให้คุณอยากให้มันกลับมาดีเหมือนเดิมยังไงก็แล้วแต่ สภาวะการเงินของคุณมันเป็นได้แค่เงินหมุน มันมีหมุนเข้ามาหมุนออกไป อย่างน้อยเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ยังช่วยเหลือคุณ คุณอาจจะเคยไปขอพรในเรื่องการเงิน หรือว่าขอในเรื่องของโชคลาภเนี่ย เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวกับความฝันเนี่ย คุณก็จะได้ในช่วงเดือนนี้ แต่เพียงแค่ว่าไอ้เงินก้อนเงินเก็บที่คุณต้องการให้มันกลับมาดีเหมือนเดิมอ่ะ มันอาจจะยังยากอยู่ เพราะว่าตำแหน่งปัญหานั้นก็คือว่าขึ้นมา1เหรียญกับ1ถ้วย ปัญหาก็คือตอนนี้ค่าใช้จ่ายของคุณมันเยอะ มันเยอะเกินกว่าที่จะเก็บเงินไหว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ1ถ้วยบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะเพิ่งกลับมาเริ่มทำสิ่งเก่าๆที่เคยทิ้งช่วงขาดหายไป เริ่มต้นกับมันใหม่อีกครั้ง การเงินมันก็เลยยังไม่ดีขึ้นค่ะ และอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนคุณเพิ่งเจอเหตุการณ์ที่เหมือนถูกหลอกถูกโกงหรือถูกใครยืมเงินไป ตอนแรกคุณอาจจะคิดว่าคุณหมุนเงินทัน แต่พอเข้ามาเดือนเมษาเนี่ยชาวราศีเมษคุณอาจจะหมุนเงินไม่ค่อยทัน แต่ถ้าถามว่ามันยังมีใช้อยู่ไหม โอเค มันก็ยังมีใช้อยู่ เพราะว่าบางคนมันก็ยังมีเงินเก็บอยู่ไง การเงินของคุณก็ยังถือว่าโอเคดีอยู่ แต่ว่าไม่โอเคสำหรับความรู้สึกนึกคิดของคุณเลย เพราะคุณอาจจะรู้สึกว่า มันหาเงินยากเหลือเกินในช่วงนี้ หรือว่ามันอึดอัดเหลือเกินในช่วงนี้ในเรื่องของการทำเงิน ส่วนพอมาในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของการงานนะ บางคนอาจจะกำลังมีเกณฑ์วางแผนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือไม่ภายในองค์กร อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นการผลัดเปลี่ยนในเรื่องของบุคลากรเกิดขึ้น หรือไม่คุณเองนั่นแหละอาจจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือว่าโยกย้ายในเรื่องของงานไปเลยค่ะ แต่ว่าไพ่7ดาบขึ้นมานั่นหมายถึงการที่ว่างานที่คุณคิดว่าดีบางทีมันอาจจะไม่ดี แต่เอาละไม่ต้องห่วง เพราะว่าไพ่ The Hierophant ได้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วว่า สิ่งที่คุณกังวลอยู่นั้นน่ะ เกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยค่ะ มันจะยังอึดอัดไปอีกสักระยะหนึ่ง แล้วเดี๋ยวคุณจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี เข้ามาชี้แนะแนวทางในการทำงานให้กับคุณ ทำให้งานของคุณเนี่ยยังสามารถเดินหน้าต่อไปได้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เพิ่งเปลี่ยนงานหรือว่าคนที่มีการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กร ก็ค่อนข้างที่จะ ได้รับการช่วยเหลืออย่างดี และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าหากว่าใครอยากจะจับงานสองงานในเวลาเดียวกันในตอนนี้นะคะ ไพ่บอกว่าคุณอาจจะต้องวางแผนให้ดีนิดนึง เพราะว่ามันมีเงินก้อนโตที่คุณจะต้องลงทุนอยู่เนี่ยไป รออยู่ ถ้าคุณวางแผนไม่ดี ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณคิดไว้อะ7ดาบ มันจะกลายเป็นความน้ำเหลว หรือว่าเอาเงินไปละลายน้ำทิ้งนั่นเองค่ะ นี่คือสถานการณ์รอบตัวของชาวราศีเมษในเดือนเมษายนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดขยายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าแล้วในเรื่องสุขภาพล่ะ ในเรื่องสุขภาพของชาวราศีเมษนะ คุณอาจจะนั่งนานเกินไปหรือเปล่า อาจจะมีภาวะที่ว่าปวดเมื่อยตามแข้งขา แล้วก็ปวดเมื่อยตามหลังได้นะคะ แต่ถ้าถามว่ามีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากกว่านี้ไหม ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุยานพาหนะในเรื่องของการเดินทาง ยามวิกาลหรือว่ายามที่แบบใกล้ค่ำอย่างเงี้ยค่ะ ให้ควรระวังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะ เพราะว่ามันอาจจะไม่อันตรายสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันอาจจะทำให้คุณเสียในเรื่องเงินหรือว่ารถเสียระหว่างทางนั่นเองนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อในเรื่องของความรักกันเลย เพราะว่าสถานการณ์รอบตัวเนี่ย สถานการณ์โดยทั่วไปเนี่ยเราได้อ่านไปแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตล้างหน้าไพ่สักครู่นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูให้กับคนโสดก่อนดีกว่านะคะ คนโสดชาวเมษ คุณอาจจะดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะ คนโสดชาวเมษเนี่ยดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง ชาวเมษขึ้นมาเป็น3ดาบเลย ทำไมเพิ่งช้ำใจอะไรมาล่ะคะ ทำไม ค่อนข้างกังวล มีความกังวลเกี่ยวกับคนในครอบครัวค่อนข้างสูงสำหรับชาวเมษ คนในครอบครัวกำลังอาจคนในครอบครัวเนี่ยอาจจะกำลังกดดันว่าเมื่อไหร่จะมีแฟน เมื่อไหร่จะมีครอบครัว หรือว่าเมื่อไหร่จะมีคนรักสักทีเข้ามาให้ได้เชยชมนะคะ ในตอนนี้เนี่ยเรามองว่าผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านสำหรับชาวราศีเมษกำลังกดดันคุณในเรื่องของการมีชีวิตคู่ที่ดี การมีชีวิตคู่ที่เพียบพร้อมในอนาคต คุณอาจจะกำลังอึดอัดใจเพราะว่าคุณเองชาวราศีเมษคุณอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ และช่วงนี้สำหรับใครที่โสดมานานมันจะมีคนเข้ามาอยู่แหละ The Emperor เขาจะเป็นคนที่เพียบพร้อมมากๆหรือว่ามีหน้าที่ตำแหน่งการงานนั้นที่ดีมากๆเลย แต่ทีเนี้ยไพ่เด่นขึ้นมา10ถ้วยขึ้นมาก่อนหน้านี้ละ แสดงว่าเขาคนนั้นน่ะอาจจะต้องเคยผ่านประสบการณ์การมีชีวิตคู่ หรือว่าเคยผ่านประสบการณ์การแต่งงานมาแล้ว แต่ว่าเป็นการเลิกกันแบบเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าคุณรับได้มันก็โอเค แต่ถ้าใครบางคนรับไม่ได้มันก็คงไม่โอเคอะเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยเขาคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนทางไกลหรือชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยนะคะ คนที่เข้ามาในช่วงเนี้ยคุณจะข้องเกี่ยวกับชาวธาตุน้ำซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ชาวธาตุดินนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อให้กับคนที่มีคู่ดีกว่า ว่าคนที่มีคู่เนี่ย ชีวิต ของชาวราศีเมษในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง คนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ในช่วงนี้เนี่ยเรามองว่าชีวิตของคุณมันค่อนข้างยุ่ง ยุ่งเอามากๆเลยในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ และตอนนี้ คุณอาจจะให้ความสำคัญกับเพื่อนซะมากกว่าคนรัก ทั้งที่ในตอนนี้คุณเองมีคนรักข้างกายเนี่ย บางคนอาจจะมองว่าเขาก็อยู่ของเขาเป็นแบบเนี้ยมาโดยตลอด หรือว่าเราก็ทำแบบเนี้ยมาโดยตลอด เขาก็ไม่เห็นมีท่าทีอะไรที่น่าอึดอัดใจ หรือว่าไม่ได้มีท่าทีอะไรที่จะทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอน ให้ระวังนะคะว่าในเดือนเมษายนเนี้ย คนรักอาจจะเริ่มบ่น อาจจะเริ่มงี่เง่ากับคุณมากขึ้นค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลาให้แก่กันเลย ไม่ใส่ใจกันเลย แต่ว่ามันจะเป็นแค่ช่วงต้นเดือนเท่านั้นนะ ในช่วงปลายปลายเดือนค่ะ ขึ้นมาเป็น6ถ้วย จะได้รับการงอนง้อ จะได้รับการเอาอกเอาใจที่เพิ่มมากขึ้น คนรักของคุณนะคะ ไหนดูภาวะจิตใจของคนรักของคุณในช่วงเดือนเมษายนก่อนนิดนึง สำหรับคนมีคู่นะคะ สำหรับคนมีคู่เนี่ย คนรักของคุณเนี่ยอาจจะมีเหตุต้องเดินทางไกล อาจจะมีการเดินทางไปไหนสักที่หนึ่งเพื่อพบปะผู้คนหรือว่าการเข้าสังคมของเขาการทำงานของเขาเนี่ย มันจำเป็นต้องพบปะผู้คนและต้องเดินทางไกล เพื่อให้ได้เงินเข้ามา หาเลี้ยงครอบครัวหรือว่าเข้ามา support ตัวเขาเองแล้วก็ครอบครัวเขาเองเนี่ย มันจะเป็นช่วงเวลาที่โหยหากันมากๆเลย ตัวคนรักเนี่ยค่อนข้างกลัวคุณนะ คุณสามารถ control เขาได้อยู่ เขากลัวคุณเพราะว่าก่อนหน้านี้ขึ้นมาเป็น The Star คุณอาจจะมีเรื่องผิดใจกัน ทำให้ถึงขั้นที่ว่าเงียบห่างกันไปสักระยะหนึ่ง ทำให้ตอนนี้เขามีความกังวลมาก ถึงแม้ว่าตัวจะห่างไกลใจยังผูกพันนะคะ เหมือนประโยคนี้น้ำเน่าเหลือเกิน สำหรับตัวคุณเองนะคะ ที่มีต่อคนรักเนี่ย มันเป็นอะไรที่เหมือนคุณชินและชา คุณชินชากับการที่มีเขาอยู่ ก็คือเหมือนเห็นเขาจนมันกลายเป็นความเคยชินน่ะ ตอนนี้คุณเห็นคนรักเป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งแฟนในเวลาเดียวกันค่ะ และ judgment ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีการตกลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์เกี่ยวกับปัญหาอะไรบางอย่าง ที่พูดเพื่อให้มันจบสิ้นไป ตอนนี้คุณรู้สึกว่า รักแฟนของคุณมากขึ้น เพราะว่าแฟนของคุณทำตัวดีขึ้น แหงสิ เพราะดูเหมือนเขาจะกลัวคำพูดคุณก่อนหน้านี้นะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในเดือนนี้อาจจะมีนอยกันบ้างเล็กน้อย แต่ในช่วงปลายเดือน คุณก็จะกลับมาง้อกันเหมือนเดิม กลับมาดีกันเหมือนเดิมค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดู สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่ามีประเด็นปัญหาความรักความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ไหนดูสถานการณ์ของคุณก่อนนะที่มีประเด็นความรักนะคะสำหรับชาวราศีเมษ คุณไม่คุยกัน ขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้คุณอีโก้สูงมากเลยนะ คุณไม่คุยกัน ไม่คุยแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็รอนะเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็รอค่ะ รอว่าเอ๊ะเมื่อไหร่คุณจะทักกลับไป เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันเหมือนคุณเองนั่นแหละ ทำท่าทีเหมือนแบบฉันไม่อยากทักไปหรอก แต่ฉันก็ทักไปทุกครั้งเลย พอมาในปัจจุบันเนี่ย เรามองว่าคุณเหนื่อย คุณไม่คุยกันแล้วค่ะ เพราะว่าคุณขี้เกียจที่จะต้องมานั่งทะเลาะตบตีแย่งเขา เขาน่าจะมี2คนในเวลาเดียวกัน ตอนนี้คุณก็ทำได้แค่แบบนิ่งๆ ดูซิว่าเขาจะทำยังไง ดูซิว่าเขาจะเลือกใคร ซึ่งจริงๆแล้วคนเนี้ย คนที่คุณคุยอยู่ด้วยคบอยู่ด้วยเนี่ย เขาเป็นคนที่แสดงเก่งมากเลยนะ หรือไม่ก็คือโกหกเก่งนั่นแหละค่ะ เขาอาจจะปั้นน้ำเป็นตัวได้หลายๆเรื่องเลย มันทำให้คุณเนี่ยทะเลาะทั้งกับตัวเอง แล้วก็ทะเลาะทั้งใครอีกคนหนึ่งที่ เข้ามาในชีวิตเขา เรามองว่าจริงๆแล้วคุณเหมือนจะมาก่อนในความสัมพันธ์นี้ แต่เขาไปดึงใครอีกคนหนึ่งเข้ามา และในตอนนี้คุณเหนื่อยกับการที่จะต้องดูแลเขาอยู่ฝ่ายเดียว คุณรู้สึกเหมือนตัวคุณเองอะทุ่มเทให้กับเขาอะเยอะมากๆจนตอนนี้อยากให้เขาอะกลับมาทุ่มเทกับคุณบ้าง คุณเหนื่อย คุณเหนื่อยมากๆ คุณเหนื่อยมามากพอแล้ว คุณอยากหยุดแล้วในตอนนี้ ส่วนเขาส่วนในสถานการณ์ ในตอนนี้เนี่ย สถานการณ์ในตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะ คือเรามองว่าคุณสบายใจมากขึ้นกับการที่ไม่ต้องไปเฝ้าดูว่าเขาจะคุยกับใคร เขาจะไปไหนมาไหนกับใคร แต่กลายเป็นเขามากกว่าที่เฝ้ามองคุณ แต่ด้วยการที่ว่ามันไม่คุยกันอะแล้วพอมาคุยกันอีกทีอะมันเหมือนระเบิดลง ทุกอย่างมันพังเลยค่ะ The Tower ความสัมพันธ์นี้มันพังแบบกระทันหัน มันพังแบบแหลกละเอียดในช่วงเวลาที่ผ่านมา ตัวคุณเองเนี่ยก็เลยต้องมานั่งนึกย้อนถึงภาพความทรงจำเก่าๆ นั่งมา กลับมานั่งดูเมสเสจเก่าๆ กลับมานั่งดูข้อความเก่าๆ รูปเก่าๆ ที่เคยมีร่วมกัน แต่ในตอนนี้เรามองว่าตัวคุณเองอะต่อให้มานั่งดูอะคุณก็มีความรู้สึกว่าฉันทำถูกแล้ว เพราะว่ามันคือการที่ไม่ทำให้ตัวเองเจ็บอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณเลือกไม่เคยได้เลยกับความสัมพันธ์นี้ตัดไม่เคยได้เลย แต่พอมาณปัจจุบันคุณกำลังที่จะตัด ส่วนในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกของคุณในตอนนี้นะ มันเป็นอะไรที่อยากจะหาสิ่งใหม่เข้ามาทดแทน อยากจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ เพราะว่าตัวคุณเองอ่ะก็เป็นคนที่มีความมั่นใจอยู่แล้ว ว่าสามารถเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้ดี ทั้งๆที่ในใจอ่ะขึ้นมาเป็น3ดาบเลย คือก็ยังเจ็บแหละ ดูเหมือนคนที่ไม่พร้อมที่จะมีความรักสักเท่าไหร่ แต่แค่ว่าอยากหาใครบางคนเข้ามาเติมเต็มจิตใจ เพราะว่าที่ผ่านมา1เหรียญ คุณน่าจะปิดโอกาสไม่ยอมให้ใคร ไม่ยอมให้ใครเข้ามาในหัวใจอะนานพอควรเลย รวมทั้งการที่ว่ามีคนดีๆเข้ามา คุณก็สลัดเขาทิ้งหมดเลย เพราะว่าต้องการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ในความรู้สึกของคุณในตอนนี้ คุณต้องการที่จะเข้าสังคม เพื่อพบเจอสิ่งใหม่ๆ จะสถานะไหนก็ได้ เพื่อนที่ดีก็ได้ หรือว่าคนคุยที่ดีก็ได้ คุณพร้อม ในตอนนี้เพราะว่าคุณต้องการที่จะ move on จากเขาให้เร็วที่สุด เพราะว่าเหนื่อยกับการที่จะต้องตบตีกับเขาแล้ว ส่วนเขาคนนั้นนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ย มันเป็นอะไรที่เขาเคยได้มาตลอด ได้ความเอาอกเอาใจ ได้ความรักความห่วงใยจากคุณ และในตอนนี้เขากำลังมองจากที่ห่างไกล ก็คือคุณกับเขาอาจจะเป็นคนห่างไกลกันด้วย หรือไม่ก็คือตอนนี้คุณไม่มาเจอกัน เขาก็แอบมองแอบส่องคุณอยู่ไกลๆค่ะ เขาทำได้แค่ดู ตอนนี้เขาเดาทางคุณไม่ถูกเลย The High Priestess คือเขา เดาทางคุณไม่ถูก เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณเป็นคนที่เปิดเผยในทุกๆเรื่อง แต่พอมานะตอนนี้เขาอ่านใจคุณไม่ออกเลย เพราะว่าคุณเงียบไปหมดทุกอย่าง และถึงแม้ว่าเขาจะพยายามเข้ามาคุยแสดงว่าเขาต้องมีการติดต่อมาก่อนหน้านี้ หรือว่าพยายามที่จะเข้ามาส่อง แต่แค่เป็นประโยคสั้นๆ ซึ่งมันไม่มีคำขอโทษด้วยในความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่าเขาจะเข้ามาพยายามที่จะเข้ามา แล้วเขามองว่าคุณเองอะเหมือนไม่ได้สนใจเขาเลย คุณแค่ทำหน้าที่ของคุณไป เขาก็เลยงงๆในตอนนี้ เพราะว่าในตอนนี้เขาเองก็เหมือนมีภาพความทรงจำในอดีตที่เคยมีร่วมกันกับคุณน่ะ ผุดเข้ามาในช่วงเวลาที่รักกัน เขากำลังมีความรู้สึกเสียดายความสัมพันธ์นี้ แล้วก็มีความคิดที่ว่าอยากจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมโดยที่ไม่ดราม่า เพราะว่าทุกครั้งที่คุยกันมันเกิดแต่ความดราม่า ในตอนนี้เขาอาจจะกำลังหาวิธีหาช่องทางในการที่จะแง้มหัวใจคุณอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในเดือนเมษายนเนี้ย สำหรับชาวราศีเมษที่มีประเด็นปัญหาความรักนะคะ ไพ่บอกว่าคุณจะชิลได้อีกครั้ง แต่การเงินคุณไม่ชิลด้วยนะ เพราะว่าเหมือนจะใช้จ่ายกันแบบ ฟุ่มเฟือยมาก เพราะว่าพยายามที่จะรักษาจิตใจ พยายามที่จะดามใจ พยายามที่จะเข้าสังคม เพื่อให้ตัวเองสบายใจเนี่ย มันก็ต้องใช้เงิน เงินคุณก็อาจจะล่อยหลอลงไปเรื่อยๆ แต่ก็แลกมาด้วยความสุข ทีนี้ไพ่ใบนี้ขึ้นมานั่นหมายถึงคนรอบข้างอ่ะ เขาก็ค่อนข้างที่จะจับตามองชีวิตคู่ของคุณอยู่นะ ว่าเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้คนรอบข้างอาจจะได้รับรู้แล้ว ว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันเปราะบาง แล้วด้วยความที่ว่าชาวราศีเมษเอง คุณอาจจะค่อนข้างแคร์วงสังคมรอบข้าง คุณกำลังอาจจะกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันน่าซุบซิบนินทาเหลือเกิน คุณกลัวการนินทานั่นเอง ในเดือนนี้คุณจะได้เจอแน่นอนค่ะ แล้วก็อะไรก็แล้วแต่ที่เคยเป็นของคุณ มันจะได้กลับมาเป็นของคุณ และใครก็ตามที่ทำให้คุณเจ็บ เขาก็จะเจ็บเหมือนคุณค่ะ ในเดือนนี้เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่คุณสามารถตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง หรือว่าสิ่งที่ถูกที่ควรได้แบบเต็มกำลังค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะ สำหรับการทำนายของชาวราศีเมษในเดือนเมษายน 2564 สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า